สักพักเราแตกทั้งตี้
ไม่แตก
ใช่มาดูซิว่าเราจะล่อไปกันกี่คนเราจะ
ผมตายคนแรกแน่นอนไม่ต้องเกิด
ลงหลุมกันกี่คน
อุ้ยมองเห็นเพื่อนทุกคนเลย
ก็ลงหลุม
เจ็บผักช่วยกันปั่นหน่อยเจ็บผัก
มันมีครบตียังอ่ะ
หนีแค่สามอ่ะ จริงๆอ่ะส่วนตัวเป็นคนเล่นแบบเล่นคิวโยเฟนประจำ เลยแบบไม่ชอบเล่นอย่างเงี้ย
เฮ้ย ลุงบิวมา
ตกใจอะไรหรอ
ไม่ได้ตกใจ แกล้งเฉย
แกล้งอะไรเดี๋ยวแกล้งแล้ว
ๆอย่าเลยให้มันเสร็จๆเถอะ
โลกูโดนไล่
เอ๊ะฆาตกร
เฮ้ย
ฆาตกรตัวอะไรนะ
เฮ้ย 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 กระต่าย กระต่ายอย่าใจเย็น
ใจเย็น
เล่นลงเหรอเนี่ย
ใจเย็น เฮ้ย
ไม่เจอฆาตกรเลยอ่ะฆาตกรอยู่ไหนนะ
ลาก่อน ลา นั่นเดี๋ยวก็ตะกอนอยู่ไหนนะ
เฮ้ย
ตายแล้วคุณครู
หาตัวเทมก่อน
เออใครอยู่หน้าผมนั่นแหละฆาตกรอยู่ข้างหน้า
อุ้ย อุ้ยอุ้ยฆาตกรตาบอดฆาตกรตาบอดฆาตกรไปตรงเครื่องที่เสร็จแล้ว
ใครวะ เรา เฮ้ยกูอยู่ใครเนี่ย
ฆาตกรฝึกเล่นหรือเปล่า
ใครใครเล่นเจคตัวนี้เนี่ย
มีคอนเทนต์ต้องแงะโทเทมนะสิขอหาโทเทมก่อน
หรือว่าเจน
เฮ้ย
โทเทมที่อยู่แถวนี้
มันฟาดอะไรของใคร
เฮ้ย ฟาดอะไรหรอฟาดประตู
นี่ไงเจอละ
มันเปิดทางมันเปิดทางให้มัน
เฮ้ยเขามองไม่เห็นผมป่ะทุกคน
เด็กโคตรใกล้เลย
ใครนั่ง
ระวังขวานแดงนะ
ใครนั่งซ่อมอยู่น่ะ
สวัสดี
นะ
แดงก็แตก
ไม่ได้ซ่อม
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 ไม่ได้ซ่อมจริงๆนั่นแหละ
ไม่ได้ซ่อมผมหาโทเทมอย่างเดียวแล้วตอนนี้ อย่ามาแย่งในการรื้อโทเทมของข้านะ
เดี๋ยวไปแย่งแป๊บ
ได้ข้าต้องแงะโทเทมตั้งแปดเสา
แปดอันไม่ใช่เหรอ
ก็ก็แปดอันนั่นแหละแต่โทเทมมันก็เหมือนเสา
มันมองเห็นตัวจริงไหมเนี่ย
ไม่เจอเลยอีกหนึ่งอัน
เฮ้ย
เก็บแรงไว้ดูไลฟ์กันบ้างเด้อ
เรดาร์ทำงาน
ไม่รู้ว่าผมอาจจะเล่นเกมเพลินแล้วก็ ไม่ดูไลฟ์
แล้วก็ลืมไปเลย
ไม่อะเปิดเอ่อเปิดทิ้งไว้เฉยเปิดแบบ เปิดหน้าจอทั้งเจ็ดเออไม่อะเปิด
เปิดอะไรยอนโด
เปิดฟังเสียง
แล้วฟังเสียงพอ
ผม
ฟัง
เสียง
ทำบ่อยเปิดฟังเสียงอ่ะ
แค่เสียง
ใช่
เออเออเออผมก็ทำแบบ
ฟังแค่เสียง เสียงตีกันก็ช่างบรรลัย
ปอนส่งอะไรมาไปล้างจาน
เออคือฆาตกรตาบอดเกม
ตาบอดแล้วไล่ตัวแล้วแหละ
เฮ้ยมีคนมาขิงได้แฝดว่ะ
เก็บแรงไว้เล็กเก็บแรงไว้ดูไลฟ์บ้าง่เด้อ
ไปทางอื น ไปทางอื่น
โอ้ ฆาตกร ฆาตกรแงะประตูลงรถไปแล้ว
อยู่ไหน
ลากมาหาเบนทุกคนเลย
อืมผมแน่
แย่ว่ะลุงบิวแม่งแย่ว่ะ
ลากลากมาหา
โอ้พับไม้ด้วยพับไม้เกินพับไม้ฟรี
ขอตะขอแม่ง
ลุงบิวโคตรแย่เลยพับไม้ฟรี
Help me เฮ้ยตูจะวิ่งทางเกมไม่ได้
ผมมีเรดาร์ผมมีเรดาร์ มองเป็นเป็นเรดาร์รอบตัวเลย
ใครเป็นเรดาร์ไปล่าไปเอานั่นแหละ
ผมก็อ่าให้ใจเย็น เรดาร์
ตายตายเอ้ยเอ้ยสามสามร้อยหกสิบองศาว่ะ
เดี๋ยวนะมันมีโทเทมมันต้องอยู่แถวนี้ที่
โดดหน้าต่างหาหน้าต่างโดดพี่
ซ่อน โทเทมโทเทมเปลี่ยน skin ใหม่รู้สึกลำบากจัง
โอ้โหโดดเสียงดังด้วย
สิบนาทีนะครับผม อีกสิบนาทีนะ
อ่าฮะ
ช่างไม่
<laughs>
นี่คาดนี้ เกมนี้มีฆาตกรไม่ไม่เจอฆาตกรเลยเนี่ย
ทำไมกูโดนไล่ยาวเลยวะ
ไม่เห็นไม่เห็นมีคนโดนตีด้วยอ่ะ
แล้วแล้ว
ตูมันรีบ
อุดแล้วเนี่ย ใครเขาวิ่งไปหาฆาตกรวะ
ใครอะ
เจ๊กอะเจ๊ก
เจอละ
เจ๊กวิ่งไปหาฆาตกรอะ
จับไฟอะ
เดี๋ยวนะ สี่
เฮ้ยเอาเอาข้างๆเอา
เย้โทเทมโทเทมเหลืออันเดียว
อะไร เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มีใครเห็นประตูไหม
เห็นเห็นเห็น
อุ้ยฆาตกรกระทืบกระทืบไม้แล้ว
ไม่งยืนอยู่ข้าง
What the fuck
ฆาตกรน่าจะตาถั่วมากๆอะ
เฮ้ยมือใหม่มือใหม่แรงยี่สิบ
ไม่
แรงยี่สิบว่างี้แหละทุกคนอ่ะ
มาคนเดียวเปล่ามาคนเดียวเปล่า มาคนเดียวเปล่า
อะไรมาคนเดียวอะ
มามามากับอีกคนหนึ่งอะถือขวานใหญ่
ไม่ไม่มาไม่มาไม่มาคนเดียวมันไม่มาคนเดียว
ใคร
มันไม่มาคนเดียวมันไม่มามันมาเร็ว
ใครมันพับไม้เล่น
โดดดิชิบหายโดด โอ้ยฝ่าต้นไม้มืดอีกหนึ่งครั้งนะครับผมจุดจะดู
โคตรคอนเทนต์เลย
ใส่เป็น
นี่แหละได้คอนเทนต์แล้ว เชื่อไหมว่าถ้าคุณปูอัดไปแล้วต้องตัดเหลือประมาณห้านาที
อ้าวเดี๋ยวนะอย่างนี้ก็ได้เหรอครับ
อะไรอะ
เออวิ่งเข้าตู้หน้าด้านๆแล้วก็รอดเฉย
ทำไม
เฮ้ยอะไรเนี่ยลุงลุงลุงปั่นระเบิดนะลุง
ใช่เหรอ
แย่ว่ะ
เดี๋ยวนะโทเทมอยู่กับอยู่แถวๆนี้ ซ่อนดีจังว่าโทเทมเนี่ยอันสุดท้ายแล้วเนี่ย
ตายตายโอ้ปะวางไม้ฟรีอีกแล้ว
ล่อมาทางนี้ทำไม
ลุงเบไม้ฟรีอ่ะลุง
ไปแล้ว
เอาโดนหนักหน้าไง
ใครมันดันผมเนี่ย
เจอแล้ว อีไม่ได้ดันเราก็แค่หาโทเทม ครบห้าอันละเหลืออีกสามอันโทเทมที่ต้องทำ quest แต่โทเทมแบบนี้หมดละ
โอ้วางไม้ฟรี
อืม
วางไม้ฟรีรัวๆเลย
ได้รับ ได้รับปั่นเครื่อง
โอ้ฟรีอีกแล้ว หมดแบบแน่
เฮ้ย เอเจ ทำไมทำเอ้าเอเจโดดไม้ ฟัง
ไปอยู่แล้ว
ๆไม่ได้โดดไม้พับไม้ไปแล้ว ไอ้ยังไงก็ตาย
นี่เราเป็นอะไรเนี่ยวิ่งไล่ฆ่าวิ่งไล่ฆาตกร
ไปเลย
วิ่งไล่ฆาตกร
เออ คือคนวิ่งหนีก็หนีไปอะคนวิ่งไล่ตามก็
ไม่ไปปั่นเครื่องวะพี่ วิ่งให้ฆาตกรทำไมวะ
เนี่ยเนี่ยไล่อยู่เนี่ยเนี่ยเอ้าฆาตกรหลง
มันมาทัวร์เอาเลยมาก
เอ้าเอ้าฆาตกรทางซ้ายเอ้ยมันวิ่งไปทางขวาวิ่งไปทางซ้ายทำไมเนี่ยฆาตกร
มาแล้วมาแล้ว
ฆาตกรกระทืบเครื่องว่ะ เดี๋ยวยัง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 อีกเอ้าเปิดตู้เก็บ
อยู่ในพงหญ้านั่นแหละ
อืม
ไป ไปเออไป
ฆาตกรหาย นี่ไงเจอแล้ว
มันไปเครื่องที่ติด อืมลุงบิวได้ทำดีจริงๆเลยพับไม้แล้วสองอัน
ไม่ใช่สองสี่แล้ว
มันไม่กระทืบมันไม่กระทืบ
เอาดีแล้วเหรอ
สี่แล้ว
ไม้ด้วย มันไม่กระทืบไม้ด้วย ฆาตกรอยู่ข้างหลังเนี่ยเอ้าฟาดใครอ่ะฆาตกรตีอะไรอ่ะ
เฮ้ยอยากจะเนียนไงอย่ามาทางนี้ได้ไหม
เฮ้ย
แล้วก็เนียนมาเป็นนาทีเลย
ฆาตกรทำอะไรวะ
วิ่งใส่ทุกคนที่ใส่ได้ตอนนี้ลุงบิวอะ
ให้ตายสิ
เฮ้ยฆาตกรก้าวข้ามแห่งความผิดหวัง ออกหน้าปั๊มไปแล้ว นี่คือการถ่ายทอดสดจากเอ่อสาวสาวชาวแก๊งนะอุ้ย
จาก ตะเวแอร์ไลน์
กระทืบ นะฮะตอนนี้ฆาตกรมองเครื่องพิเศษนะฮะตอนนี้ฆาตกรเดินเดินแบบเดินแบบเดินหาเรื่องนะฮะ เดินหาคนสักคนหนึ่งนะฮะแต่เขาเห็นหรือไม่ว่าคนที่เดินตามหลังเนี่ยเนี่ยตามเป็นชาตินะเนี่ยเอ้ย
เดี๋ยววิ่งใส่ฆาตกรแล้วให้ฆาตกรหันหลังเอาไหม
เอ้ยฆาตกรอยู่นี่ฆาตกรอยู่นี่เห็นยังเห็นยัง ฆาตกรกูอยู่นี่
เปิดหลังเปิดหลัง
ฮัลโหล วิ่งอยู่ข้างหลังเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยคุณเธอคุณฮันเทรสเขากระทืบเขากระทืบเครื่องเขากระทืบเครื่อง เขากระทืบเครื่องอุ้ยเขาเขามองหาคนเขามองหาคน เขามองหาคนอุ้ยเราเข้าไปในปั๊มแล้วเข้าไปในปั๊มแล้ว
ฆาตกรเลเวลหนึ่ง
เขาเข้าไปในปั๊มแล้วเราออกออกปั๊มฝั่งนู้นแล้ว
ฆาตกรนิวบี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแกล้ง แกล้งมันหน่อยแกล้งหน่อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
คืออีกคนหนึ่งจะไม่มาซ่อมจริงๆ
โอเคมาละ
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นเลยเนาะ
อืมไม่เห็นเลย เดินผ่านไปได้ไงเนี่ย
เมื่อกี้ไม่มีใครเห็นใครพับไม้เลยเนาะอย่างนี้เนาะ
เสียงไม้นี่ลั่นดังๆเลย
เฮ้ยอย่าวิ่งมาทาง นี้อย่าวิ่งมาทางนี้อย่าวิ่งมาทางนี้
Huntress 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 อยู่นี่ Huntress อยู่นี่ Huntress อยู่นี่อยู่นี่นี่ Huntress Huntress
เข้าไปว่ะเข้าไป
อยู่นี่อยู่นี่เออเออมาเร็วมาเร็วเงา
ทำอะไรกันวะ ฆาตกรเลเวลหนึ่ง
วิ่งไปประตูเลยวิ่งไปประตูเลยกลับมากลับมา
ดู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 มันเดินผ่านกูมาอย่างโง่ๆเลยเนี่ยเฮ้ยเขาพลาดเขาพลาดประตู
มีมีสปินมีสปิน
ระวัง
ซ้ายประตูซ้ายไปประตูซ้าย มันอยู่ตรงหน้าตาตามปั๊มน้ำมัน เรดาร์ผมมันมาว่ะ
ในเมื่อ
ไม่ได้ปั่นเครื่องเลยเนี่ยวิ่งไล่ฆาตกรฆาตกรไม่ยอมวิ่งไล่ สวัสดีเจ๊ผัก มาทำไมเนี่ย ไม่ได้เรายังไม่มีแต้มปั่นเครื่องเลยขอหน่อยก็ได้ อุ้ยเจ๊ผักตี ลุงบิวลมสักตางดิ เล่นมานี่นี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องอย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด
หาของโวให้ยายน้องไม่ได้สักทีอยู่ไหน
เปิดทำไม
ใคร
วะ
อย่าออกขอยิ้วก่อน
เปิด
คนนี้ไง
ของโวอยู่ไหนวะเนี่ย
ใครเปิด
ตูเนี่ยแหละ
เห็นไหมลุงบิวมาเปิดอ่ะเราไม่ได้ อุตส่าห์จะไปพังเสาช่วยเพื่อนเนี่ยโอ้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
ไปไปช่วยเพื่อนเร็วไปช่วยเพื่อน ยอมยอมโดนตีนคนละทีสองทีไปช่วยเพื่อนได้แล้ว
กด
ไปลุงบิวยอมโดนตีสิ
เออ
ไป
ไปเร็ว
ไปไปไปวู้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 
โอ้โห
ไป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 จุ๊จุ๊จุ๊เกิดที่
โจอีกแล้ว
เออของแง่เสาหน่อยนะ
นี่นะนี่นะ
อืม
อะไรไม่ได้กินหรอก
เอ้ยทิ้งกันอย่างนี้ไม่ได้
ผัด
รอด้วย
อ้าว
โอ้ยรอบ
วัด
ว้าว
โอ้ย
คุณโดนทิ้ง
มีคนโดนทิ้งว่ะ
คุณเฮ้ยเดี๋ยวดูลุงบิวดูแต้มลุงบิว ทำไมแต้มลุงบิวมันเยอะจังวะ
ดูแต้มเราดิเราไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเนี่ยดูไม่ได้ปั่นไฟไม่ได้อะไรเลยเนี่ย
ทำไมแต้มลุงบิวมาสองหมื่นห้าไม่เข้าใจ